เอาค่ะพี่น้อง หลายคนทากับหลายคนก็ใจจดใจจอ รอเซียนอีสานใต้เนาะ <coughs> ก่อนที่จะไปคุยกับเซียนอีสานใต้ <coughs> แม่ครัว จะเอา ตารางงวดตารางงวดที่เซียนอีสานใต้ ส่งให้แม่ครัว ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงเนาะ เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่งวดหกเก้า วันที่สิบหกตุลาคมหกแปด นี่คือเป็นตัวเลขแนวทางที่เซียนอีสานใต้ส่งให้แม่ครัว สูตรที่หนึ่ง เด่นหกเจ็ดแปดแต่ตอนมาจับคู่เหลือเก้ากับหก สูตรที่สอง เด่นสี่แปดหนึ่งตอนมาจับคู่เหลือสี่กับหนึ่งเลขออกเก้าหกตรงๆให้สองตัวล่างคือหนึ่งสี่กับเก้าหกวันที่สิบหกตุลาคม บานี่ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน เซียนอีสานใต้ปล่อยมาให้แม่ครัวคือสี่สามกับเก้าแปด จับคู่สามตัวคือหนึ่งเก้าแปดหนึ่งสี่สามสองตัวคือแปดเก้ากับสี่สาม นี่คือตัวเลขแนวทางของเซียนอีสานใต้ทรงส่วนตัวให้แม่ครัว วันที่หนึ่งพฤศจิกายน แล้ว สิบหกพฤศจิกายน เซียนอีสานใต้ส่งให้แม่ครัวเป็นการส่วนตัวโตเด่นบ่เข้าเข้าตัวร่อง สี่คู่บ่ถิ่ม แม่ครัวว่าสี่คู่บ่หลาย แล้วก็เป็นตัวเลขที่บ่กลับพร้อม สี่ห้าหกห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์เซียนอีสานใต้เด่น หกห้ากับหนึ่งศูนย์แต่ว่าเลขมาออกตัวร่องคือสี่ห้า งวดที่แล้วเนาะ บาที่นี่ งวดนี้เซียนอีสานใต้ส่งให้แม่ครัวแล้ว สูตรที่หนึ่งมาครบบนหนึ่งสอง โอ้ศูนย์สองหนึ่งสามวิ่งสอง สูตรที่สอง มาครบบนห้าเจ็ด หกแปดวิ่งเจ็ดเด่นล่างศูนย์กับหนึ่ง เข้าไปคุยกัน กับเซียนอีสานใต้ว่า เพิ่นสิสร้างความมั่นใจกับเฮาตัวใดแท้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพ่อ
เออ
อยู่ในคลิปเลยเด้อพ่อนี่
เอออยู่ในคลิปแล้วบ่
แมน
โอ้
ตัวเลขทุกตัวแม่ครัวกะ อ่า ที่พ่อส่งไล่เขามาแม่ครัวกะให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วพ่อ
เออ
คืองวดที่แรกที่พ่อส่งมาให้ก็คือเก้าหก ตรงๆวันที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
วันที่หนึ่งตุลานี่เนาะพ่อเนาะพ่อส่งมาเนาะ
มันที่หนึ่งตุลา
อ๋อนี่แมนวันที่หนึ่งตุลา อ่างวดที่แรกที่เฮาลงคลิปกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
วันที่หนึ่งตุลาเข้าเก้าหกตรงๆแล้ว วันที่สิบหกตุลาเข้าเก้าแปดตรงๆ
อ่าวิ่งสามกับวิ่งสามกับแปด
อ่า แมนวิ่งสามกับแปด
อ่า
เพราะว่าแม่ครัวให้ให้เรียบเรียงให้เบิ่งเพราะว่าไล่กับอ่าเบอร์โทรมันอยู่คนละส่วนมันเลยเทิงเบิ่งเทิงเว้ากันบ่ได้พ่อ
เออพอดีที่เปลี่ยนเป็น สี่สามสองสามกับพ่อความผิดของ <laughs>
<laughs> เป็นความผิดของแม่ครัวกับของเซียนอีสานใต้สองคน <laughs> เพราะ
เลขถือแต่ว่าคนบ่ถือ
แมนชุดเก้าแปดนี่เนาะพ่อเนาะเฮาเฮามาเล่นสี่สามหลายเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าสุดเก้าแปดนี่ แล้วงวดที่ผ่านมาเข้าสี่ห้าตรงๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นตัวสี่หานี่ก็วิ่งหากับศูนย์
แมนแต่ว่าถึงมันจะเป็นตัวร่องก็ยังว่าเป็นที่เขาตรงๆ
ตรงๆบ่ต้องได้กลับยาก
เพราะว่าพ่อเน้นเก้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์ งวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ แต่ว่ามาเข้าตัวร่องคือโอ้พ่อเน้นหกห้ากับ เอียงก็
หกห้าสี่ห้าหกห้าสี่ห้าอยู่ในคลิปแม่ครัวยังมีอยู่
เออหกห้ากับสี่ห้ารอบสุดท้ายนี่สี่ห้ากับหกห้า
ตอนตอนที่จับคู่หมดนั้นว่าใจเลขวิ่งได้ ตกลงเลยให้เลขจับคู่ไปนั่น
แมน
เออแม่ครัวได้ถามว่าเน้นตัวใดก็บอกว่าเน้นซี่
สิ
บอกว่าเออบ่อยากให้เน้นดอกอยากให้ซื้อเท่าๆกัน
แมนค่ะพ่อแมนแมนแมน
เลยว่าที่
แมนจำได้แล้วพ่อจำได้แล้ว
อืม
อ่ะบาดนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้พ้นเพิ่นโอนน้ำใจมาให้เฮาน่ะแม่ครัวก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นไปแล้วช่วงหนึงกับก็อยากให้พ่อคุยกับเพิ่นน้ำแน่เพราะว่าเงินฮอดพ่อบ่ประมาณนี้นะ
ขอ ขอขอบคุณน้ำใจพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เพิ่น ให้เงินมา
ให้น้ำแบ่งแบ่งปันน้ำใจพ่อ
ร่วม สร้างโรงครัวของวัด
แมน
เออเพราะว่าเป็นน้ำใจที่ดีที่สุดเลยเพราะว่าทั้ง
ค่ะ
อ่าผมเองกับบ่มีหยังที่ตอบแทนก็คือมีอันเดียวนี่ละเลขนี่ละ
อ่าแนวทางพ่อแนวทาง
ทางของพี่ของน้อง เอฟ ซี
ค่ะ
ขอติดตามไปตลอด
ค่ะ
คาดว่าคือสิตลอดปีหกแปดอยู่
บุ้ยเป็นแต่มีกำลังใจคักเด้อพี่น้องแม่ครัวเห็น อันพอเซียนอีสานไต่โทรมาหาแม่ครัวมือสุดท้ายใจฮุบฮุบขึ้นเลยพ่อ <laughs> โอ้ยมีกำลังใจแท้เนาะคือบ่ อันมีเพิ่นบ่ปาบ่ถิ่มแม่ครัวตัวนี่ว่าคือว่าเฮา เฮาเฮาตั้งใจคักแล้วนะพ่อ
แมน
ค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี ที่ตั้งใจก็ให้สนใจแล้วก็ติดตามตลอด
แต่ว่าน้ำใจที่ เอฟ ซี โอนมาน่ะแม่ครัวก็โอนต่อให้ให้พ่อแล้ว
ครับก็ขอขอบพระคุณน้ำใจ
อ่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านมี
ค่ะ
จุดประสงค์เดียวกันคือสิสร้าง อ่าโรงครัวให้กับวัดแล้วเพิ่นก็จะได้ฉลองโบสถ์ปีเจ็ดศูนย์
อ่าคือตอนนี้คันคันแม่นตัวเลขแนวทางเฮาเข้าช่วงระยะนี้ก็เฮาก็บ่ได้บังคับจิตใจกันเนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่เพิ่นให้
ไผ แม่นไผอยากสร้างร่วมเฮาก็สร้างได้ผู้ถือเป็นล้านเป็นแสนบ่สร้างก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ค่ะ คือเฮายินดีแบ่งปันน้ำใจให้แล้ว
ครับ
อ่าแบ่งปันตัวเลขแนวทาง แม่นบ่พ่อ
แม่น
อ่า ลาบานสำหรับผู้เพิ่นแบ่งปันน้ำใจเฮาแม่ครัวก็ขอบขอบคุณขอบคุณไปอีกครั้งนึงแล้วก็พ่อเซียนอีสานใต้ ก็ขอบคุญขอบคุณไป อ่าอีกครั้งนึงเพราะว่า แบ่งปันน้ำใจมาต้องผ่านแม่ครัวเพราะว่าพ่อบ่ให้ผ่านเพิ่น อ่าแล้วก็เงินฮอดบ่ฮอด พ่อก็ได้บอกให้ เอฟ ซี ได้ฟังแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ผู้ใดให้หยังมาก็ให้ผ่านแม่ครัวนั่นละ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่ผมไว้เนื้อเชื่อใจได้ จากยังบ่ทันเห็นหน้าเห็นหน้าแต่ในในคลิป
ค่ะ
แล้วก็ได้คุยกันแต่ในคลิป
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าผ่านแม่ครัวนั่นล่ะเพราะว่าแม่ครัวเพิ่นก็เป็นคนอยู่ในวัดในว่าอยู่
ค่ะพ่อ
เป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แต่ก็มีแน่เขียนผิดเขียนถือกันนี่อย่าว่ากัน
บ่ผิดบ่แม่นแม่ครัวพ่อ
ผิดเพราะแม่นแม่ครัว
<laughs> คันคันถือตลอดมันเป็นของปลอมบ่แม่นของแท้
อ่า
เออคันผิดผิดถือถือเป็นของแท้
อ่า
เอออ่ะเฮาคุยกันโดน เอฟ ซี เพิ่นสิคล้องทาตัวเลขแนวทางพ่อ
มื้อนี้มื้อนี้เอาซี่ไปเนาะแม่ครัว
ค่ะ
เอาอ่า สูตรที่หนึ่งครบบนสูตรที่สองครบบนแล้วก็เลขวิ่ง
โอเคอ้าว มาครบบน
พร้อมยัง
อ่าเดี๋ยวเขียนมาครบบนก่อน มาครบบน สูตรหนึ่ง
อ่ามาครบบนสูตรหนึ่ง
โอเค
ศูนย์สองหนึ่งสาม
ศูนย์สองหนึ่งสามวิ่ง
วิ่งสอง
วิ่งสองเด้อพี่น้องเด้ออ่า
สูตรที่สองมาครบบน
มา มาครบ โอ้ยจะเป็นว่าแต่พิษกับพิษโหลดเนาะ มาครบบน
ห้าเจ็ดหกแปด
สูตรสอง ห้า เดี๋ยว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 พ่อเดี๋ยว ให้ลูกเขียนไม่กันพ่อสิว่าโอ้ยคือเขียนบ่งามแถบปฏิว่า เดี๋ยวเด้อ
เออบ่ว่ากัน
หนึ่งธันวาคม หกแปด อ่า เซียน ขันบอกเรื่องพิษกับพิษโลดเว้ย อีสานใต้ อ่า มา ครบบน สูตรหนึ่ง มา ครบบน สูตรสอง โอเค สูตรหนึ่งตัวไหนก็พ่อ
สูตรหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสามวิ่งสอง
ศูนย์ สองหนึ่ง สาม วิ่งสองโอเค
อ่าสูตรที่สองมาครบบน
ค่ะ
ห้าเจ็ดหกแปด
ห้า เจ็ด หก แปด
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดเอาบาท
เออเอาอันอัน เลขเด่นล่างไว้เพิ่นเบิ่งซื่อๆน้ำแน่เนาะ
ค่ะพ่อ
อ่าเอาเด่นล่าง
เด่นล่าง
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์ หนึ่ง สอง
อ่า
อันนี้คือเด่นล่างแม่นบ่พ่อ
แมนเด่นล่างศูนย์หนึ่งสอง
มาได้หลักสิบหลักหน่วยบอกเฮ้ยจังไดพ่อ
ส่วนมากสิเป็นหลักสิบ
อืม
แต่ว่าคงสิบ่ได้จับคู่ให้ดอกงวดนี้เพราะว่างวดวังหัน มันบ่เข้า
ค่ะพ่อ
มันมันเข้าก็เลขเลขเด่นนี่เข้า
ค่ะพ่อ
เลขเด่นนี่มันมันมันสิเป็นห้าหกเจ็ด
ค่ะ
ปรากฏว่าส่งให้แม่ครัวห้ากับหกซื่อๆอืม
ค่ะพ่อ
บัดนี้เลขบนทั้งสองสูตรนี่ยังบ่ทันจับคู่เด้อ
ค่ะพ่อ
เออบัดนี้สิไปจับคู่เอาว่าทั้งแม่ครัวพร้อมมื้อใดแต่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยบ่ว่าง
อ๋อยี่แปดพ่อว่าว่าง
เออบ่ว่างไปโรงพยาบาล
อืม
เอาเป็นยี่สิบเก้าได้บ่
เป็นวันที่ยี่สิบเก้าบ่พ่อ
หรือสิก่อนก็บ่เป็นหยัง
ยี่สิบเก้าสามสิบที่หนึ่ง ยี่สิบเก้าสามสิบที่หนึ่ง เอาสิพ่อ เอาวันที่ยี่สิบเจ็ดซะเนาะ
เอายี่สิบเจ็ดเตี่ย
แม่นพ่อ
โอเค
เพราะว่าให้ เอฟ ซี ได้ไปหาอัน
ไปหา
ลอตเตอรี่
เนาะ
แม่น
เออ
ให้ เอฟ ซี ได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้แน่สิได้ทันแน่ประมาณมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดจังสินะพ่อ
อืม
อ่าเพราะว่าคันซ่าก็นั่นภาษีว่าหาลอตเตอรี่บ่ทันเนาะพ่อเนาะ
แม่นก็เห็นใจเพิ่นเนาะ
แมนเอาสรุปแล้วนี่เซียนอีสานใต้จัดเลขวิ่งกับ มาครบบนสูตรหนึ่งสูตรสองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรอจับคู่สี่คู่ สี่คู่เนาะพ่อเนาะ
สี่คู่
อ่า
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตามตกลงกับแม่ครัวนั่น
ค่ะ
วันมาครบสามตัวบนเมื่อนั่นน่ะ
ค่ะ มื้อนั่นสิมาครบสามตัวบนคือหกตัว
หกตัว
สิมาสามตัว
สิมาสามตัว
คือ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 ลงไปเที่ยวที่แรก ห้า สี่หกศูนย์หนึ่งเก้า เข้าตัวใด
ถ้าเอฟ
หนึ่ง
ซี ผู้ใดสงสัยข้อใดโทรหาแม่ครัวได้
ค่ะ
เพราะว่าส่งไลน์หาแม่ครัวไว้อยู่ให้แม่ครัวเอาให้เบิ่งได้
ค่ะ
อืม
ว่าเลขเขาเลขหลุดแบบใดเขาแบบใดวันที่นั่นเขาแบบใด
แม่น
เบิ่งนำแม่ครัวได้
เบิ่งนำแม่ครัวได้แม่ครัวก็คงสิให้รายละเอียดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ
โชว์แล้วพ่อโชว์แต่อันเปิดฟออันคลิปแรกเลยค่ะพ่อ
อืม
ก่อนลงคลิปเลยเพราะว่าเพราะว่าเฮาลงกันวันที่หนึ่งตุลาคมเลขเขาเก้าหกเออ
อืมสิบหกเก้าแปด
หลัก บานนี้ก็มาคลิปอันอ่างวดที่สองก็คือเก้าแปดแต่ว่าเฮาบ่ได้เล่นที่เก้าแปดเนาะพ่อเนาะ
นั่นเล่นสี่สามกับสองสาม
เฮาเล่นสี่สามกับสองสามแต่ว่าตัวเลขเขา
เออส่งเรียกสามแปด
แมน
อืมงวดว่างหันเต็มเต็มแล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกาว่างหัน
แมน
งวดนี้ก็ที่เต็มอีกละว่าจะติดตามว่าที่ เอฟ ซี ติดตาม
บ่แมนที่พ่อสิบหกพฤศจิกาได้บังหัน
เออสิบหกพฤศจิกาเนาะ
แมน
เออสิบหกพฤศจิกา
เขาเต็มเต็มคือสี่ห้า
เต็มแล้ว อืม
เขาเต็มเต็มคือสี่ห้าบานี้มาครบบนนี่หกตัวมาสามตัว
แมน
ผู้ใดมีความสามารถวิ่นวิ่นได้เลยหกตัวมาสามตัวนี่สมาชิกท่านใดมีความสามารถวิ่นได้สามตัววิ่นได้เลยแม่นบ่พ่อ
แมน
อ่าคือวันที่ยี่สิบเจ็ดเฮาสิมาลงมาครบบนหกตัวมาสามตัวแล้วก็จะสิมาจับสี่คู่ตรงไม่ต้องกลับ
แมน
มือนั่นสิรู้ทันทีเลยว่าตัวใดเป็นหลักหน่วยหลักสิบแม่นบ่พ่อ
แมน
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี พ่อจะเข้าใจหรือว่าพ่อจะมีความหวังจักหน่อยบ่ค่ะพี่น้องพ่อจะมีความหวังกับเซียนอีสานใต้แม่ครัวนี่ก็ตั้งความหวังไว้กับเซียนอีสานใต้คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นพ่อโทรมาหาดีใจอุ้ยแม่ครัวบ่ได้อยู่ผู้เดียวตัวนี่อย่ามา <laughs> อ่ะโอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ้าวขอบคุณมากๆค่ะพ่อ
ครับขอให้โชคดีทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะพ่อขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ปิดซะก่อนพี่น้องพี่น้องแม่ครัวสิเว้าอันนึงสู่ฟังบอกค่อยๆพ่อเล่าได้เกือบห้าแสนเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากเว้าแห้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออให้พี่น้องผู้ใดตั้งใจแล้วก็มาสนใจมีสิทธิ์รวยได้กับเซียนอีสานใต้แม่ครัวก็มีสิทธิ์ได้เงินคืนกับพ่อเซียนอีสานใต้เด้อพี่น้องเด้ออ่าแม่ครัวบ่อยากเว้าดอกว่าแม่ครัวถือเป็นแสนน่ะเพิ่นสิหัวขวัญเออถือกหน่อยๆนึงพี่น้องพอได้ทุนคืนบ่ได้ถือกหลายเพิ่นซากันซื่อๆก็สิวางซี่ล่ะ <laughs> เอามาครบบนสูตรที่หนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งสามเด้อพี่น้องเด้อศูนย์สองหนึ่งสามวิ่งสอง นี่คือสูตรที่หนึ่ง มาครบบน มาครบบนสูตรที่สอง ห้าเจ็ดหกแปดวิ่งเจ็ดระหว่างสองตัวนี่ผู้ใดจะเอาไปวิ่งวิ่งได้ วิ่งก้อนได้พี่น้องนี่วิ่งก้อนได้เลยสองตัวนี่สำหรับผู้ใจห้อนวิ่งบนเด้อบ่ต้องลงลาง วิ่งบน สองกับเจ็ด อ่า มือวันที่ยี่สิบเจ็ดโอ้เดี๋ยวเด่นล่างศูนย์หนึ่งสองอ่าพอว่างเลขล่างไว้คือศูนย์หนึ่งสองไผมีหลักสิบหลักหน่วยเอามาติดได้เพิ่นว่าส่วนมากมันจะมาหลักสิบ อ่า ที่นี่มือวันที่ยี่สิบเจ็ด สิเป็นเศร้าเป็นสวยเป็นบายรอกันทั้งวันละห้องพี่น้องมือนั่น มือวันที่ยี่สิบเจ็ดรอกันทั้งวันเด้อ ว่าตัวเลขแนวทางของเซียนอีสานใต้ตัวใดจะไปหลักสิบตัวใดจะไปหลักหน่วยรอเบิงกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิง อ่า ถ้ามักชอบคลิปแม่ครัวเว้าคลิปนี้ กดไลค์หลายๆในเด้อพี่น้องกดแชร์กันไปหลายๆพ่อแม่ครัวมีกำลังใจแล้วก็ ยินดีหาตัวเลขแนวทาง มาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเอาขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนอีสานใต้ที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัวแม่ครัวก็ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันมาเนาะ เอาสู้กันต่อไปผู้ใดบ่ทันใดก็สู้กันต่อไปผู้ใดได้แล้วก็สู้เอาอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ